ช่อง
จ้ะ
ที่อยู่หน้าบ้านลุงเนาะ
จ้ะ
ต้นอ้อขอบคุณมากๆทุกคนรู้ไหมว่าต้นอ้อรู้สึกดีตั้งแต่เริ่มแรกที่ก้าวเข้ามา
จ้ะ
บ้านกกอกแล้ว ต้นอ้อขออนุญาตพูดความในใจเนาะต้นอ้อรู้สึกดีจริงๆตั้งแต่วันแรก ที่ทีมงานมาที่พีทมา ยกขันหมากมาสู่ขอลุง แล้วทุกเรื่องทุกราวมัน ก็ผ่านไปได้ด้วยดี ถึงเราอาจจะมีอะไรบ้างที่มันเป็นอุปสรรค ในระหว่างทางที่เราอยู่ร่วมกันเนาะ ระหว่างทางที่เราอยู่ร่วมกันมันอาจจะมีอุปสรรคบ้าง แต่ต้นอ้
แอดมินของเราเตรียมทิชชู่
อรู้สึกดีจริงๆนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่ จริง
แอน
ที่
ทุก
มาปวด
ต้นอ้อ
คนรัก
ซากแอนมาปวดซาก
มาอยู่ในนามของแบรนด์มาดี้พีท แล้วมีทุกคนรักต้นอ้อ
จ้ะ
แล้วต้นอ้อเองก็เต็มใจที่จะ support ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าหรือว่าแม้กระทั่ง ชีวิตการเป็นอยู่ในแต่ละวันต้นอ้อเดินทางมาที่ช็อปตอนเช้า ต้นอ้อก็มาเจอทุกๆคนทุกๆคนส่งความรักให้ต้นอ้อ เรียกต้นอ้อกินข้าวแม่คำใส แม่มาต่อย ทุกๆคน
ก็รักต้นอ้อทุกคนนั่นแหละยูทูบ
ลุงจิมมี่
รัก
เบอร์ทุกคนรักต้น
ใช่
เราอยู่ด้วยกันเราก็รักกัน
อ้อเหมือนกัน
ที่
เนาะ
เลยนะคะ
อยู่ด้วยกันแม่โจ้และทุกๆคนพี่หนูนามาไปดูแล้วก็ทุกๆท่าน ต้นอ้อขอบคุณมากเลยที่รักหนูนะ
จ้า ค่ะ
หนูขอให้พรที่ทุกคนให้หนูมาย้อนกลับคืนไปหาทุกคน หนูขอตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากองค์ปู่ปาริจิต และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสากลโลกนี้ ให้ ทุกๆท่านที่อวยพรต้นอ้อมาวันนี้พี่ๆยูทูบเบอร์ ที่อยู่
โอ้ย สิเป็นลมแล้วบ่นี่
หน้าบ้านลุง ขอให้พรนั้นย้อนกลับคืนไปขอให้ทุกคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีเงินคนละ100 ล้านพันล้านด้วยนะคะสาธุค่ะ
จ้า
สาธ
สาธุสาธุสาธุ
ขอุ บคุณน้องต้นอ้อที่มาสร้างสีสันให้กับ
โอ้ยลูกหลาข่อยบ่ให้บ่ให้
สังคมกกอกนะคะ น้องต้นอ้อแต่งเพลงและร้องเพลงให้พวกเราได้เต้นใส่
ดีใจ Happy birthday to you
เนาะ
ดีใจนะครับพี่น้องเนาะ
Happy Birthday ด้วยกัน
ขอบคุณเพลง
นะ
โอ้ยเนาะ
ที่น้องอ้อแต่งให้นะคะ
มาเด้อขวัญเอ้
จริงๆแล้วต้นอ้อก็ไม่มีเพลงปู่ปาริจิตให้พวกเรารำนะ
ยอยู่ใสกันมาเด้อ มา
ค่ะ
อยู่กับเนื้อกับตัวต้นอ้อเด้อจะไปอยู่น้ำฝรั่งอังกฤษได้
ขอ
มาเด้อ
ให้น้องต้นอ้อ
ปานนั้นว่าให้ลูกไปเอาผัวฝรั่งบ่ให้ไปอยู่น้ำเขา
มีชื่อเสียงโด่งดัง
มามามาก่อนนี่โอ้
ก้องโลก เดินสายต่างประเทศ
กอดบ่ได้กอดบ่ได้อีแม่สิกอดแทน
โอ้ โอ้
น้องอ้ออาจจะได้ไปรำต่างประเทศก็ได้แม่เนาะ
นี่นะครับก็เป็น
สาธุสาธุ
เนาะ
สาธุขอให้ได้ไปไกล
เดินสายรำต่างประเทศเนาะ
เพราะว่าต้องไปไกลอยู่แล้วเพราะว่าชีวิตเขา
น้ำตาไหลเลยนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะก็
ค่ะ
จะดีนะคะ
ค่ะ
จะราบรื่นทุกอย่างไม่มีอะไรขัดข้องและลื่นไหลลื่นไหลนะคะ
สาธุ เอามาร้องเพลงภาษาอังกฤษ Happy birthday to you
To you
อ้าว
Happy birthday
Happy birthday to you
อ้าว
Happy
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบหนึ่งอ้าว
Birthday Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you ในนามยูทูบเบอร์ทุกช่อง
Happy birthday to
และก็ FC ทั่วโลกด้วยนะที่รับชมอยู่
น้องต้นอ้อเป็นหมอลำเนาะ
ขนาดปู่ก็
นะ
Happy Happy birthday Happy birthday to you
ยังรู้สึกนะ ขนคิงลุกเลย ปู่ดีใจเลย
เอาสไตล์หมอลำไหม
นี่เอาหมอลำสิพี่นาง
สไตล์หมอลำ
ลุก เลย
Happy Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you
รักแม่นหยังดอกอันนี้กับกระด้องกระเด้งปานวงเอาโลดโอ้ย จะแม่นหลายคนหลายเป็นเนาะ
รักน้องต้นอ้อนะคะ love ๆค่ะ
น้องอ้อจะขึ้นเวทีตอนไหน
พอจ้างพ่วงตัวเป็นสิผ้าคืน
ว่า
แล้วเป็นหมอลำผู้ชายได้มือนี้
โอ้ให้ข่อยบ้าขึ้นวันนี้แม่โอ้ยเนาะ
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ร่วมอวยพรให้น้องอ้อนะ
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ถ้าเป็นผู้ชายนะ
ขอบคุณนะคะ
ทางพงกอดก้อนแล้ว
นะคะขอบคุณแอดนบนะคะ ขอบคุณน้องพากับซามาดิพีชนะคะ
อันนี้เป็นไม่ยิ่งซื้อดอก
ครับแล้วก็ชมบรรยากาศนะครับก็ที่หน้าบ้านลุงนะครับก็วันนี้ก็
กอดได้บ่ กอดได้บ่ต้นอ้อ กอดได้เนาะ
เป็นวันคล้ายวันเกิดของต้นอ้อนะครับ
เสียหน้าเสียไฮโหลดพอเจ้า
แมนบ่
ผู้บริหารชามาดิพีชนะคะ
โอ้มามามาแม่จะกอดน้องอ้อแทนคุณนก บอกไหมพ่อ
เลขาคุณรัชนีนะคะ
ก่อนน้ำมัน
กอดน้ำกันเลยฮะละน้ำกันเลย คุณนกคะเดี๋ยวแม่จะไปกอดน้องอ้อแทนคุณนกนะคะ แล้วก็ ตั้งพงก็กอดแม่มาต่อยได้เลยนะคะ
มาอยู่กับพวกเรานะคะก็รักรักนะคะ
เราก็
โอ้น่ารักมาก
อยู่ด้วยกันนะครับ พี่น้องเราก็
มหาศาล
รักใคร่สามัคคีกันเนาะปองดองกัน
ใครก็รักน้องอ้อแหละน้องอ้อน่ารักเนาะ
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
เป็นพี่เป็นน้องกันทุกท่านทุกคนนะครับ
ถ้าเป็นผู้บ่าวนี่ข่อยมักก้อนโลด
ต้นอ้อน่ารักมากเลยนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่
FC ต่างประเทศ
ถ้าแม่เป็นผู้บ่าว
ะ
นะจากฟิลิปปินส์อวยพรน้องต้นอ้อมาด้วยนะผม
นี่ มักก้อนหมูโลด
คุณกินดารัตน์นะคะ ให้น้ำมานะคะ กินดารัตน์เนี่ยนะคุณระยะสุขสันต์วันเกิดจ้าน้องต้นอ้อ
วันนี้นะครับดู
ครับวันนี้ก็มีความสุขนะครับ ก็ทุกคนนะครับก็รักใคร่สามัคคีกันนะครับ ก็ขอให้ต้นอ้อนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ
ปัสการนะคะ
แล้วก็ทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกันทั่วหน้านะครับ
เดี๋ยวเราไปดูยายนะคะ
ครับ
ยายกินอะไร
นาลานะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะน้องต้นอ้อนะคะ
ครับวันนี้ก็วันคล้ายวันเกิดของต้นอ้อนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้คำอวยพรผ่านมาทางช่อง
ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ
กกอกสเตชันมาหาน้องต้นอ้อหน่อย ขอบคุณค่ะน้องต้นอ้อน่ารักสม่ำเสมอนะคะ
สวัสดีครับ
มีแต่เสียงหัวเราะนะคะมี